ถ้าเพื่อนๆได้รับหมายศาลคำฟ้องในคดีบัตรเครดิตสินเชื่อหรือ leasing นะครับ ให้ทำแบบนี้ครับ อย่าตกใจให้ทำแบบนี้ครับ หนึ่ง เอาคำฟ้องนั้น ไปปรึกษานักกฎหมายหรือทนายดูก่อน เพื่อดูช่องทางการสู้คดี เพราะอาจจะอาจจะขาดอายุความ บอกเลิกสัญญาไม่ชอบ ไม่ลงลายมือชื่อ ไม่มีหนังสือมอบอำนาจ หรือ บอกกล่าวทวงถามไม่ครบ ไอ้ที่ผมพูดเนี่ย ทำให้ศาลยกฟ้องได้เลยนะ คุณสู้แค่สามบรรทัดนะ ศาลยกฟ้องไม่ต้องจ่ายหนี้สักบาทเลยนะ รวมถึง เอ่อ <coughs> เกี่ยวกับอายุความฎีกาข้อสัญญาอีก อันนี้ข้อที่หนึ่งนะ ปรึกษานักกฎหมายหรือทนาย ข้อที่สองครับ เมื่อปรึกษาแล้วนะฮะ ถ้าคดีมันสู้ไม่ได้ ให้โทรไปหาเจ้าหนี้ในเบอร์ในหน้าคำฟ้องอ่ะ มันจะมีเบอร์ติดต่อเจ้าหนี้อยู่ นะครับ ว่าให้ไปติดต่อใคร ลองเจรจาดู ถ้าเจรจาได้คุณก็เจรจาทำสัญญาประนีประนอมยอมความกัน เพราะว่า หลายยี่ห้อก็จะมี นโยบาย haircut ให้ลูกค้า ก่อนศาลพิพากษาก็มีนะครับ หรือ อยัง ปิดบัญชีไม่ได้ก็ผ่อนขั้นต่ำอาจจะปลอดดอกเบี้ย หรืออมีส่วนลดพิเศษให้ในระหว่างผ่อนก็มีหลายยี่ห้อครับ ประการที่สามครับ ผ่อนก็ผ่อนไม่ได้ นะฮะ สู้ก็สู้ไม่ได้ ประการที่สามครับ การให้ศาลตัดสินคดี การให้ศาลตัดสินคดีเนี่ยให้คิดดีๆ กรณีที่เราไม่มีทรัพย์สินอื่นใดหรือไม่มีเงินเดือนหรือรายได้เกิน สองหมื่น ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดเราดันมีทรัพย์สิน มีบ้านมีรถมีที่ดินนะฮะ หรือว่ามีรายได้เกิน สองหมื่น อันนี้ต้องคิดให้ดี เพราะว่า หลังศาลตัดสินเราจะถูกบังคับคดีแน่นอนครับ ถูกบังคับยึดทรัพย์ไม่ยึด ก็อายัดทรัพย์อย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนนะฮะ ดังนั้นนะครับ หลังศาลตัดสิน ไปแล้วศาลก็จะปรับลดในส่วนของเบี้ยปรับดอกเบี้ย ลงนะฮะ ก็เอาตัวเลขไปคุยกับเจ้าหนี้ดูก่อน ก็คือเป็นการ ไกล่เกลี่ยหลังศาลพิพากษา อันนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนการบังคับคดีนะ คือศาลตัดสินไปแล้วศาลจะมีเวลาให้เราปฏิบัติตามคำพิพากษาอยู่ระยะหนึ่งนะฮะ เวลาเนี้ยเราก็ไปเจรจากับเจ้าหนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดทั้งสามอย่างเราก็ไปไม่รอดนะครับ inbox เข้ามาสอบถามหรือเตรียมตัวลงคอร์สนะครับ เอ่อ เกี่ยวกับ ผมกำลังจะเปิดคอร์สเกี่ยวกับ บัตรเครดิตและสินเชื่อโดยเฉพาะนะฮะ ประมาณกลางเดือนนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดสงสัยให้ inbox เข้ามาสอบถาม ผมได้นะครับ ในช่องทางที่ผมให้ไว้ด้านล่างสำหรับวันนี้สวัสดีครับ